สวัสดีพ่อโอ้สวัสดีพ่อโอ้ยชอบเก่งจังเลยตื่นเช้ายังตื่นเช้าแล้วนะข้าวอะไรมา ข้าวขยะอ๋อจะเอาไปให้ใครไปชั่งโลขายเหรออ๋อโอเคพี่เช้าหนูทำอะไรคะโอ้หนูจะเอาไปเที่ยวเหรอครับโอ้ หมานี่สุดยอดจริงๆเลยมีคาบอะไรมาเนี่ย หนูคาบอะไรอยู่พ่อโอ้ยเดี๋ยวใจร้อนเหรอ ทำอะไร โอ้ยหมาอยากจะออกเที่ยวโอ้ยอยากจะออกเที่ยวอ้าวดึงประตูเดี๋ยวดูความฉลาดของพี่โชคครับโอ้ยอ้าวดึงโอ้ยดึงเลยพี่โชคจะดื้อเที่ยวพ่อ โอ้ยอีกนิดเดียวพ่อ โอ้ยติดอะไรพ่อจ๋า พี่โชคติดอะไร อ๋อติดผ้าพี่โชคบอกโอ้ยเพิ่งพี่โชคบอกติดผ้า โอ้ยอะไรเนี่ยอะไร ดึงโอ้ยดึงออกมาเลยดึงยาวๆโอ้โหมาแสนรู้โอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยเก่ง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 